สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเป็นใครคะ
เอาอีกแล้ว
คุณเป็นใคร
สอสำลิด
<laughs> แม่เพนนะคะ มื้อนี้มาอย่างคะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วกินอะไรคะ
แล้วก็มากินอินทผลัม
ที่อร่อยแล้วก็
อร่อยที่สุด
หวาน แล้วก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก
ในจังหวัดขอนแก่นนั่นคือ
่น อ้าว
สวนแก่นนครอินทผลัม
สุดยอดค่ะ
สุดยอดไหมของอาจารย์
อาจารย์นารา
กับอาจารย์
คุณแม่
บายัด
คุณแม่ประหยัด
แล้วเพิ่นอยู่ไสแล้วบัดนี้เพิ่น
พ่อใหญ่ นั่งอยู่นี่ไม่ใช่อาจารย์นาราเลย เราเข้าไปดูสิว่า
จากแล้วก็บ่เคยเห็นเราจากเทียเนาะ
ไปดูว่าเป็นอาจารย์นา
ไปถามตัวอาจารย์นาราอยู่บ่อันนี้ผู้ขายของหรือจังไดนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นารานะคะ
ครับผมครับผมนี่มาจากไหนมาจากไหนนอน
โอ้ อาจารย์นารา อันนี้
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไปจังไหนมาจังไหนนอ
คุณแม่
โอ้
บาด
ย
โอ
อาจารย์ประหยัดใช่ไหมครับ
้ อาจารย์ประหยัดค่ะ
โอ้โหโถ
ขายดีบ่คะนี่ สุดยอดเลย
กะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของอินทผลัมครับ
สุดยอดเลยเป็นปีทองใช่ไหมคะออกเยอะมากเลยนะคะ
อินทผลัมผลสด
ครับ
หวานกรอบอร่อยราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
โอ้มีเงินห้าสิบก็ได้กินของอร่อย
ครับมีมีหน่อยก็ได้กินมีหลายก็ได้กินนะ
มีน้อยก็จัดน้อยโอ
อัน
ครับตัว
หน่วยละห้าสิบ
้
นี้เฮา
บาทเต
โอ้
<laughs> ขออาจารย์มีจากสายพันธุ์เนี่ยอาจารย์
อันนี้อันนี้คือสายพันธุ์ใบฮี่ครับเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์ที่ชื่อว่าสาย
อ๋อ
โอบาฮีที่กินสดสด
สามัญครับ ที่กินสดอ่ากิน
อืม
กรอบกรอบอร่อย
สุกสด กรอบกรอบอร่อย
โอ
เอา
้
หวานถือปากคนไทยเอาชิมได้ครับชิมได้ครับชิม
ชิมแม่ชิมแม่ เอาให้อาจารย์ให้อาจารย์ยิบให้
โอ้ย
ชิมได้นี่
ให้อาจารย์ยิบให้
ห้าห้าห้าสิบบาทได้สิกล้ากิน
หน่วย ครับครับโอ้บ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหาโอ้
เอาหนูอยากกิน หนูอยากกินสีแดงแหม่
นั่นมันมี
ถูก
เฮีย
สีมัน
กระแพงก็สีแดงดีกว่า
ครับสำหรับอยู่สวนเฮามีมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
อือห
อันนี้คือสายพันธุ์จีสืองครับ
อ
ค่ะ
อันนี้สายพันธุ์จีสองเป็นสายพันธุ์ราชาแห่งสีแดง
อืม อืม
สำหรับตัวนี้ อันนี้คือสายอเมริกาฮันอันนี้
อือหือ
อ๋อ คนละสาย
ความหวานครับความหวาน
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งแต่หน่วยเขียวๆก็หวานอยู่แล้วนี่
อเมริฮาน อ๋อ
อยากอยากให้คุณหมอเพ่นชิมตัวนี้
ถ้าถ้าสุกมันเป็นสิ
ค่ะ
ที่ได้สุขภาพ
อือ
นะ
ค่ะ
นะ
หือ
การกินอินทผลัมเนาะครับเนาะการกินอินทผลัมที่ถูกต้อง
อืม กัดแบบไหนคะ
เฮากัดตามลายเงา
อ๋อ
นะเพื่ออย่างครับเพื่อเพื่อว่าอ่าทั้งก้นมันนี่เขาสิมีคาเท
ต้องกินเถอะกุศล
อืม
นินหรือคาความฝาด
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องกัดลายเงานะครับกัดลายเงาเพื่อให้ได้ความหวานก่อนลิ้นเขาสิสัมผัสความหวานจังสิได้รสชาติที่ดีแล้วก็ความกรอบก็สิตามมา
ค่ะ โอ้ ก่อน เอ อ เอ
นี่คือคำ
อืม
อ
แนะนำ
หวานกรอบอร่อย
เอาเจ้าคือกินบ่หยุดจักเทื่อแท้
ครับหวาน
บ่ให้
คนสิขาดทุน
บ่ให้กินข้าวสวย
เออของถือ
โอ้ย
กะอิ่มเลย
ของถือของมากถือของ
นะ กินบ่หยุดบ่หย่อน
อืม
ต้อง
บ่ฟัง
อื
ใจต้อง
เลย
ม
ตาต้องปากมันก็เป็นอย่างที่ล่ะ
อือ จ้า
กินอิ่มกินอิ่มแทนเขาได้ค่ะ
นะครับ
เอ
นะกิน
อิ่มเรื่องเก่า
า
ค่ะกินอิ่มแทนเขาได้
แล้วอินทผลัมนะครับนอกจากว่าความสวยความงามยังมีคุณค่าทางอาหารหลายอย่าง
พูดน่ะรู้จักลูกข่อย
นะครับ ลดเบาหวานก็ได้เฮ็ดให้สายตาดีเฮ็ดให้พลังงานในร่างกายเฮาดีนะครับ
ค่ะ พูดน่ะ พูดน่ะ นั่นน่ะ
เลือดจางกะแก้ได้โรคความดันความสูงความดันต่ำก็ได้นะครับแม่ลูกอ่อนที่
พูดน่ะ พูดน่ะ
ปาดเบิดคักๆจับมาคุณดีไปนี่เบิด
น้ำนมบ่ดีนะครับ
อืมอืมอืม
คักๆ
ครับแมนเอากินเลยนะครับแม่ลูกอ่อนที่น้ำนมหน่อยเข้ามากินเลยครับสามสิบนาทีนมเขาสิขัดน้ำนมสิมาเลยนี่คือคุณค่าทางอาหารของของอินทผลัม
ฟังฟังอาจารย์ว่า อืม พูด
ถามว่าเสือก็มองเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม
กล้องนี่
กล่องนี่สี่สี่สี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัม
จักบาทครับเนี่ย
สี่ร้อยกรัมอยู่ประมาณ
จะจับไว้ให้หนูนะ
ร้อยร้อยกว่าบาท
อันนี้เขาส่งเส้นทัน
ใช่นี่
จับ
จักบาทก็
โอ้อันนี้ไปส่งเส้นทันบ่ค่ะ
อันนี้คือของเส้นทัน
โอ้
โอ้
ขึ้นห้างท็อปเส้นทัน
อันนี้อันนี้ส่งเส้นทัน
ป้า
คือคือคือสวนเฮ้าได้รับมาตรฐานการผลิตอาหารปลอดภัยจากกรมวิชาการเกษตรอ่าเส้นทันก็เลยเลือกให้เป็นผู้ให้ส่งสินค้าอาหาร
อื ม อืม อืม
อืม
ปลอดภัยขึ้น
อ
อืม
ห้างท็อปเส้นทัน
ืม อ
ซึ่งเป็น
อืม
ืม
ห้างที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเขาก็ได้รับซื้อืจากเป็นสวนเดียว
อ ม
อาจารย์ผาลำ
หันบ่ซื้อตาดี
อืม
มันก็สิเป็นตาอื่น
ครับแม่
อ่าเขา
รายได้ก็สิบ่เข้าอาจารย์ดาราเห็นบ่
อ่า
ครับครับครับบ่
อืม
เออ
ได้นี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
อืม จิ้มสิพี่บัง
อันนี้สายพันธุ์หนึ่งมอบให้
อ่าเหลียวเบิ่งคือบักพี่บอลแท้
อืมขอบคุณค่ะอาจารย์
ทั้ง เกเพนครับ อีพ่อใหญ่
อ
อันนี้เป็นืสายพันธุ์เด็ด
ม
กินได้กินได้ดิ
ที่ว่าเป็น สีแปลกสาย
อืมอันนี้
โอ้
พันธุ์สีแปลกสีหวานหอมกรอบนะเดี๋ยวกัดสีมีให้ลูกๆเขาได้ชิมน้
พันธุ์ใหม่
ปาดตัวนี้หวานหวาน
ำครับครับ
หวานกว่าตัวนี้
มีต้นพันธุ์มีต้นพันธุ์ขายผม
อร่อย
ต้นพันธุ์ขายจังไดครับนี่
ขายต้นพันธุ์อยู่ที่เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพัน
ครับ
ถ้า เอฟ ซี พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ยักได้เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้า แปด สาม ห้า ครับ
อ่าติดต่อมาเลยค่ะคันไพ่ยักได้ต้น
ครับติดต่อเบอร์นี่เบอร์บับเบอร์นี่สิเป็นไล่พร้อมนะครับเป็นเบอร์
อืม
อืม
ไล่นะครับ
อืม
อืม
คันบันทึกเบอร์ว่านาล่าแล้วไล่ก็สิขึ้นเฮาก็ติดต่อกันสื่อสารกันทางไล่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ
แล้วก็มีซื้อสวนซื้อเป็น
้
Facebook ก็คือแก่นนครลำนะครับส่วนเสือนเพจสิเป็นสวนแก่นนครอินทผลัมอันนี้เพจสามารถติดต่อได้
สมมติว่าเพิ่นเพิ่นอยากมาเบิ่งก่อนก็มาเบิ่งได้
นะฮะ ได้ได้ครับมาชิมมาชมนะ
ถ้าสมมติว่าจะมาหาอาจารย์นี่ต้องติดต่อล่วงหน้าไหมคะหรือว่ายังไง
ครับ ก็บ่บ่ต้องครับแม้แต่
ก็
อืม
บางอ่ะ
มีคนอยู่ประจำถ้าอาจารย์ผู้ชายไม่อยู่ก็อาจารย์ผู้หญิงอยู่
ต้องมีคนอยู่ประจำครับ ครับครับ
อืม
โอ้
ปฏิอยู่อยู่สวนเฮานอกจากมีผลขายช่วงนี้นะครับยังมีต้นพันธุ์ จากจากแลบต่างประเทศมาเพื่อจำหน่ายพี่น้องเฮานำ
จ้ะ ถ้าใครสนใจอยากปลูกเนาะ
นะครับ ครับในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นี่
ค่ะ
ต้นใหญ่อยากได้ต้นใหญ่อยากได้จันหลาย เอออยากได้หวานอยากได้กรอบ
อืม แล้ว
โอ้
อาจารย์ฉีดยังไงคะ
นี่นะครับ
ตะโก
ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
เราเราฉีดยังไงคะ
ผมฉีดฉีดเจ็ดมือหรือสิบมือต่อเทือ
อ
ร่วมกับหืยังเด้
ม
อ่าผมผมสีใส่คันธาเพตาโกผมสีใส่แยกต่างหากสีฉีดเฉพาะเขาต่างหากเพื่อให้เขาได้วัดคุณภาพได้
โอ้ต่างหาก โอ
แต่อ่าบางเทือผมก็ใส่สารจับใบแค่นั้น
้ โอ
อ๋อ
สิ้บ่ฉีดกับผู้เจ้าอื่นอ่าบ่บ่ใส่ใส่กับยาฆ่าแมลงเพราะว่า
โอ้ อืมอืม
ค่ะ
อ่าอินทผลัมเฮาอ่าเป็นพืชที่ บ่ศัตรูพืชบ่หลาย
อ
อืมอืม
นะครับศัตรูพืชบ่หลายก็
ืม
อืม
เลยบ่บ่ได้นี่พี่น้องครับพี่น้องอ่าสวนไหนอยากใส่บ่แม่นแค่อินทผลัมใส่ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ
จ้ะ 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 ค่ะ
อืม
บ่ว่าเป็นพืชหัวพวกมันนะครับพืชหวาน
อืม
เสียอาจารย์ไปล่องล่องหลายอย่างอยู่ตัวนี้
พวกอ้อย พืช ว่าผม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 ลองบักซีดา
อืม
นะครับบักท่าน
แต่แต่บ่ได้เอาหั่นเอาปลาจะเอาไปให้ปลากินเด้อ
นะครับที่ปลูก บ่บ่อ่ามัน
มันคนละอย่างกันเด้อ
ป่าสีงาม
บ่ มันสีเขียว
ต้นนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบสี่จันนะครับ
อ้าว
สิบสี่จันแต่ละจันกับบอบอเท่าไหร่ครับจันละสิบกว่าโล
มันคือได้ขึ้นบันได
แต่นี้ทำนั่งร้านแล้วเปิด
ขึ้นได้บ่เนี่ย
ครับเฮ็ดนางลาน
เท่าไหร่โลนะคะ
ครับ ป่าประมาณสิบสามสิบสองสิบสามโล
แต่ละจันเนี่ยเหรอคะ
แต่ละจันเอสิบสี่จันนะครับกะเฉลี่ยเอาว่าสิเป็น
อาจารย์คะ
จันละ
เป็นจัก ประมาณร้อยกว่าโลอยู่นี่สิได้รสชาติหวานกรอบ
อ่า
บ่มีคนจองเขียนซื้อติดไว้หวะ
บอครับบอบอท่านให้จอง้บอท่าน
โอ
กินกินได้เลยใช่ไหม
ให้จอง
ต้อง
คะ
ได้เลยครับได้เลยเพราะอย่างเฮาบ่มีสารเคมี
ต้องผ่านการไปชั่งแพ็กอีก โอ
นะครับ
้
เพนตาโกบ่เป็นสารเคมีเป็นสารที่ฉีดแล้วดูดซึม
ค่ะ นี่
นะครับเก็ต
หนูเด็ดมาแล้วหนูกินเลยเนี่ย
นะครับกินได้เลย
อืมอืม
นะฮะ
เอาเธอคือรูปแท้จักหมากได้ยัง
หวานหวานหวานกรอบ
นั่น
พี่พี่เอาเด็ด
นะครับ
บนบน
เด็ดด้วย
ครับ
เด็ดอันหวานที่สุด
ลูกหลายก็ได้ไหมว่า
เพราะว่า ลูกไล่เขาเขาเขาสิมีน้ำตาลซึมออกมานะครับ
อ๋อ
อือหื
ไม่น่าความหมาย
น้ำตาลที่
อ
ของเขา
เขาเปลี่ยนจากข้าวโบครับให้เดชมาเป็นน้ำตาลแล้วเขาจะแตกออกมาซึมนี่ลูกละลายแบบ
อ๋อ ความหมายของลายลายเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับนี่ลายๆแบบนี้เขาเรียก cracking ภาษาอังกฤษว่า cracking ก็คือการแตกตัวของน้ำตาลออกมาแห่งยุผิว
ความหวานนี่มันขึ้นกับต้นมันใหญ่พร้อมบ่
มีส่วนก็คือเมื่อต้นไง
สมบูรณ์แล้ว
ประสิทธิภาพในการเลี้ยงลูกหาอาหารมาบำรุงลูกเขาสิได้เต็มที่
คือโอ้ คือคือคนนี่เนาะ
คือคนครับ
ถ้าอายุเขาสมบูรณ์
ถ้าเป็นสาวเป็นสาวเป็นสาวซ้ำน้อยมีลูกก็สิเลี้ยงลูกบ่ดีปานใดบ่บ่ผู้ใหญ่แต่ลูกคนที่สองที่สามขึ้นมาก็ดีขึ้น
ลูกก็บ่บ่ใหญ่หลายปานใดน้ำนมก็บ่หลาย อย่างสั้นเฮาหาเอาเมียต้องเอาเมียลูกสองลูกสามเนาะ
นะ ครับครับครับ อ่า
<laughs> จักปีเข้าจัน
เสริม ต้นนี้นะครับเออในแปลงนี้
ต้นนี้กี่ปีคะ
อืม
อ่าลงดินกรกฎาคมห้าเก้ากับปีนี้วันที่ยี่สิบสี่นี่สิครบหกปีพอดีครบหกปีแต่อันนี้ปีนี้เป็นปีที่สี่ปีที่สี่ในในหมากได้ผลผมปลูกต้นขนาดใดต้นในแค่พูนต้นขนาดค่านี่ผมเอาลงดินปีวันที่ยี่สิบสี่นี่ยังสิครบหกปีพอดี
อาจารย์เอาลงเบี้ยซ้ำเลย ที่ได้ที่ได้หมากได้ผลเนี่ย แคปซูล
แล้วอายุอายุเขา
โอ้
อีกมือ
จะอยู่จักปี
อายุแค่เจ็ดสิบห้าร้อยปี
โอ้ย
เฮ้ย
ซุ่มเฮาสิได้มา จัดลูกจัดหยังไหมบ่ได้หรือจังได
อากากาตรงตัดลูกนี่คือ
มันบ่แม่นอยู่ตั้งร้อยปีซุ่มเฮามันสิอยู่ได้ตัวใด
อ๋อหมายความว่า อาจจะเกิดรอบสองว่าเป็นลูกของลูก
โอ้สิจัดวันเกิดให้ต้นอินทผลัมพวกเด็ก
นะ อาจจะจัดวันเกิดวันที่ยี่สิบสี่นี่จัดวันเกิดให้เขาเลยครับปีเบิร์ดเดย์ละ
ถ้าสมมติว่า มันสูงไปเรื่อยๆอายุมันห้าสิบปี
ครับ
อาจารย์ต้องเอารถ
เขาก็ต้องเขาต้องมีเครื่องจักรขึ้น
เครื่องจักรขึ้น
ครับเฮ็ดเครื่องจักรขึ้น
รถแมคโครเตี่ย
ครับอ่ารถรถรถกระเช้า
โอ้พี่
อ๋อ
เขาเอารถกระเช้า
กระเจ้า
รถกระเช้าขึ้นจากลูกเหรออาจารย์
นะครับเฮ็ดรถกระเช้า
ต้นหนึ่งนี่อาจารย์ขายได้สูงสุดตอนราคาดีๆที่สุดนี่
ตอนตอนตอนราคาดีๆอยู่
ได้ได้ ได้หลายไปได้ต้นหนึ่งนี่
สี่หมื่นกว่าเกือบห้าหมื่น
ได้ต้นละสี่หมื่นต่อปี
สี่หมื่น
ครับครับครับต้นหนึ่ง
สี่หมื่นต่อปี
ครับผม
ร้อยต้นพี่นะ
ถ้าอาจารย์มีร้อยต้น
อืม
อ่ะ
อาจารย์ก็สี่หมื่นคูณเข้าไปจ้ะ
คุ้นเข้าไป
เราเงินอาจารย์ไปใส่ไปดิ
สี่ล้าน
อ่าฝังดินไว้คือเขา
ป๊า
เพราะว่าอย่างพอเขาหมุนเวียนหมุนเวียนในการเอาต้นมา
ด โอ้
พี่น้อง
ปลูก
ต้นละสี่หมื่นสี่ร้อยต้นได้สี่ล้าน
เอาต้นมาปลูกเอาปุ๋ย เอาการจัดการเอาน้ำเอาวัสดุ
โอ้ผมนึกว่าเอาเงินไปขุดฝังดินเพราะสิฟ้าไปหาบ่แม่นบ่เพราะต้องเอามาลง
<laughs> นะครับ
ให้เขากินบำรุงเขาคือเขาโอ
ครับฝังดินฝังดินคือเฮาซื้อต้นพันธุ์ซื้อพันธุ์ดีๆมาปลูกเพื่อเฮาสิได้
้ มันก็มีการลงทุนเนาะมีการลงทุนมีการจัดการ
ต่อยอดต่อยอดครับแม่นครับ ครับ ครับ
แต่ตอนที่ไปซื้อต้นมันก็แพงอยู่แล้ว
กะกะกะพอสมควร
การระดับหนึ่ง
นะเพราะว่าเพื่อเพื่อให้ได้
อันนี้เกิดจากต้นเนื้อเยื่อบ่นี่
คุณภาพ เป็นต้นเนื้อเยื่อทั้งหมดครับแปลงนี้คืออยู่สวนเฮานี่สิสิใส่แต่ต้นเนื้อเยื่อทั้งหมดเพราะหยังเพื่อบ่ให้เกิดความเสี่ยงคันเอาต้นพอเมล็ดมามันสิเป็นตัวผู้หลายกว่าเป็นตัวเมีย
ครับ อืม โอ
แล้วเป็นตัวเมียก็บ่ได้เป็นคือตัวแม่
้ ความหวานกรอบอร่อยรสชาติ
ครับอันนี้ได้ได้แม่คือแม่ต้นแม่ได้ทางไหนเป็นจังซั่นเพราะมันเป็นเนื้อเยื่อ้ที่เขา
สิบ่ได้แม่ โอ
ดี เอ็น เอ ของเขาออกมาแบบนั้น
เราอันอินทผลัมนี่หั่นเฮาปลูกบ่มีตัวผู้มาเคาะ มันสิคือบักพร้าวบ่
บ่ครับอ่าคันบ่มีตัวผู้ผสมนี่นะครับหนึ่งลูกกับบ่ใหญ่จังซี่เม็ดกับบ่มีความหวานความกรอบความฉ่ำสิบ่ได้เลยแล้วก็สิร่วงหลาย
เออ เออ เสร็จอาจารย์ อาจารย์เอาเชื้อตัวผู้มาเคาะใส่ติ
อาจจะครับอันตัวนี้
เกสรติเอิ้นเกสรติ
อ่าเป็นเกสรผมใส่เกสรจากอิสราเอลจากนอกมา
จากนอก
ครับจากนอก
แสดงว่าหันเป็นงัวกับแม่นเลือดร้อยมั้งนี่
ครับ โอ้เลือดเลือดเลือดลอยเลยเลือดเข้มครับเอามาเคาะใส่นี่เอามาพ่นใส่
เอามาเคาะใส่น่ะ โอ้
นี่คือคือเป็นข้อมูลนะครับ
อืม
เป็นข้อมูลที่เฮาบันทึกไว้เพื่ออย่างครับแต่ละปีจันทร์ที่หนึ่งนี่
จานที่หนึ่ง
มันมันออกมันแท่งจันทร์มาวันที่เท่าไหร่
ต้องจด
นะนะครับจดไว้
ค่ะ
เพื่อเฮาสิได้นับไปอีกว่าประมาณสิบสองถึงสิบสี่มื้อเฮาสิได้ผสมเกสร
ค่ะ ค่ะ
ช่องนี้เป็นช่องที่ผสมเกสร
ค่ะ
นะครับ
ผสมเกสรวันที่สิบสองเดือนสองถูกต้องไหมคะ
หลังจาก ครับ คือก็คือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
อ่า
นะครับ
ค่ะ
แล้วเฮาสิรู้ว่า อ่า ที่ได้เก็บเกี่ยวมื้อใดเพราะว่านับไปจากนี้ไปอีกอย่างหน่อยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมื้อเฮาก็สิเก็บเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือประมาณวันที่สิบสองอ่ากรกฎาคม
ค่ะ
เอาแล้วอาจารย์สิมีเวลาเข้าไปนอนบ้านบ่นี่
อ่า
ก็มานั่งจดอยู่มันหลายเลย
บ่ครับเฮาเฮา
เราทุ่มเทเราทุ่มเท
ย่างรอบเห็นจันทร์ขึ้นมากับมาจด
โอ
มีความสุขและทุ่มเท
อ่าผสมเกสรลงมากันแล้วก็มาจด
ทุ่ม้เทมาก
ครับ
อ๋อสาสาเหตุแล้วที่มันแพงน่ะ
ทำยาก อืม
มันเฮ็ดยาก
ถ้ายากยากเติบยากเติบ
ไม่ใช่ว่าใครจะปลูกได้หมด
เออ
คือทุกคนปลูกได้แต่เฮ็ดบ่ได้คือกันทุกคน
ค่ะ เออใช่แล้ว
โอ้โอ้แม่นอยู่หรอก
นี่เป็นเป็นเคล็ดลับของอินทผลัมความใส่ใจ
ความใส่ใจ ความใส่ใจ
ปลูกไปปลูกมาก็สิ
นะครับ
ทิ่มต้นไว้ซื่อๆแล้วก็บ่มีลูกเนาะ
ครับทุกแนว ครับทุกแนวครับ
แม่นมีลูกก็สิบ่แซ่บเนาะเพราะบ่บ่ได้บำรุงบ่ได้มาเช็คกันสิเนาะ
ครับแม่นครับ ครับ ครับครับกันอยู่แล้ว
บริเวณนี้มีกี่ต้นคะอาจารย์
อ่าบริเวณนี้ทั้งหมดนี่ที่มันเป็น
ที่ที่เรา
ที่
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 ที่นี่
ต้นสูงๆ
ที่จัน
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
ใหญ่ๆ
ป๊
ต้น
เจ็ดสิบเนาะ
อด
ครับเจ็ดสิบต้น
แล้วมองเบี้ยน้อยๆน่ะนับบ่ถ้วนเนาะที่หลายๆน่ะ
ครับอัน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 นั้นอยู่ประมาณเกือบ
เออ เออ
สองร้อยกว่าที่ที่ที่
ปีนี้
อ๋อ
ที่ออกผลผลิต
อาจารย์จะมีรายได้อยู่สามล้าน
ปาด
กาประมาณประมาณนั้น
เดี๋ยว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 หนูจะเป็นคนเอาเงินไปเข้าแบงค์ให้
นะฮะ ครับได้ครับได้ครับ
เอ
สงสัยสิได้เปิดราคางัวควายออกแล้ว
ฝากฝาก นะ
เออ
เพราะว่าสิขยายอินทผลัมแล้วนี่
โอเค เราจะ
หมายเลขโทรศัพท์
อ่าศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าแปดสามห้าครับ
งาน
อ้าว
ผู้ใด
นอกจากจะมาอ่าได้ทานผลอินทผลัมสด
แต่ครับ
ยังมีร้านกาแฟ
อ่ายังมีร้าน
มีร้าน
อ่
กาแฟ
กาแฟ
า
มีที่ท่องเที่ยวมีที่นั่งเล่น
จ้า
เออ
พักผ่อนหย่อนใจ
มีที่พักผ่อน
หัน
นะ
ด้วย
หันบ่ติดโควิดบานนี้ เนาะขายอาหงอาหารเนาะโอ้โห
ครับโอ้ อ่าบ่มีหมองจอดรถครับบ่มีหมองจอดรถคันคันคันสถานการณ์ยังปกติ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว บัตรบัตรสิเมียบ้านก็สิไปเบิ่งสาป่าเนาะ
ครับได้ครับเพราะป่าปล่อยหลายนี่แหละครับอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นนางเอกสำหรับสืวนเฮานะครับอันนี้พันธุ์อเมดาฮันนะครับเป็นพันธุ์นางเอกที่ว่า
เออ อ ม อันนี้สีหยังครับนี่สีแดง
อันนี้ออกสีชมพู
โอ้นี่ไงนี่ไง
ออกสีโอรส นะครับออกสีโอรส
โชว์จังหน่อยโชว์จังหน่อย
ครับโชว์โชว์โชว์
โชว์จังหน่อยโชว์จังหน่อย
นะครับ
จังหน่อยเด้อ
ผู้ใหญ่ลง
นี่ วัน
อืมเสียดายจัง
อ้าว
โอ้นี่มันจักปีแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้เขาก็ได้สี่ปีนี้
แต่ว่าสี่ปีมันเอามาจิ้มจักหมากดู
สี่ปีแต่ว่ารสชาติเขานี่บ่ธรรมดาเลยครับ
คอยว่าสองโหลแล้วเด้อยู่ท้องเจ้านะ
อืม ครับอืม
เป็นสองรอบรุ่นแล้วเด้ค่ะนี่
เนี่ย
อ่าเปลี่ยน
แม่น
อันนี้รุ่นที่สองเหรอคะอาจารย์
เว้ย กินหลายว่ะมันจะออกทางเก่า มันจะออกทางใหม่
เอาให้เอาให้ตากล้องชิมหน่อย
ครับ
ชิมลูกชิมชิม
อันนี้เขาขายกันโลหกร้อยอเมริกาฮาน
ชิม
หวานหวานหอมกรอบดี
จ้ะเนี่ยหนูชอบอันเนี้ยมันหวานดี
ครับครับนานแมน
จ้ะ
รับสวนแก่นนครอินทผลัมนะครับก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่ต้องการอินทผลัมผลสดสุกช่วงนี้สุกเต็มที่แล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะเยี่ยมเลยเนาะ
กะคันบอเข้ามาในสวนกะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สาม ห้า
ค่ะ
หรือหากท่านที่อยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ต้องการบ่อยากออกมาสวนนะครับแต่อยากกินอินทผลัมก็ไปห้างเซ็นทรัลอยู่ห้าง
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยกลางเมือง
ท็อป นะครับห้างท็อป
อื
มีสินค้าของสวนอินทผลัม
ม ค่ะ
แก่นนครอินทผลัมไปว่างจำหน่ายตลอดนะครับ
อืมหือสุดยอดเลยค่ะ
ตรงอยู่ตรงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเอาสินค้าเข้าไปให้พี่น้องนะครับบ่ต้องเปลืองออกมาทั้งปี
จ้ะ
ขับแฟนข่าว เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับอยู่เกาหลีอยู่ลาว
ค่ะ ลูกเกาหลี
หรือในประเทศไทยก็ติดตามได้ทั้ง Facebook YouTube TikTok ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ้าววันนี้ขอกล่าวคำว่า
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ